มาครับเป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะด้วยนะครับ เจ้าเงาะจะสอยมังคุดนะครับผม เป็นไงบ้างครับ ดูครับ ว่าเจ้าเงาะจะได้เท่าไหร่นะครับวันนี้ เจ้าเงาะจะได้กี่โลครับผมมาดูกันครับ มาดูกันที่นี่ เจ้าเงาะจะสอยมังคุดได้กี่โลนะครับผม ดูกันครับ ดูกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ เจ้าเงาะจะได้มังคุดกี่กิโลนะครับวันนี้มาดูกันครับ อือหือ ครับผม ดูกันนะครับว่าจะเราจะได้สักเท่าไหร่นะครับผม ตามเจ้าเงาะมากันครับ เงาะดูก่อนครับว่าตรงไหนมี เจ้าเงาะมากันนะครับ ดูครับ เจ้าเงาะจะสอยมังคุด โอเค ดูครับ หันตามเจ้าเงาะมาครับ ดูกันครับ เจ้าเงาะจะได้สักกี่ลูกกี่โลนะครับผม วันนี้ ดูออเดอร์นะครับผม ออเดอร์เราเข้ามาแต่ดูเจ้าเงาะเรา จะสอยได้เท่าไหร่ครับผม ดูออเดอร์กันครับ เจ้าเงาะจะทำได้ไหมครับผมมาดูกันครับผม ไม้มันก็ อ่อนนะครับผม คอไม้ก็อ่อนนะครับผมร่วงครับผม ดูครับ กันครับมาดูกันครับ ว่าจะได้กี่กิโลครับผม เป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะด้วยนะครับ เราต้องใช้ความพยายามสูงนะครับกว่าจะได้มาแต่ละลูกนะครับผม โอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ